สวัสดีครับอยู่กับผม The Baby Game วันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Mimic EP 2 ต่อจากคลิปก่อนๆนะครับ โอเค เริ่มกันเลย Yahoo ต้องไปทางไหนวะ โอ้ทำไมมันรู้สึกขนลุกวะ ไม่รู้ดิ นั่นไงด้านหน้าน่ะ ไปดูหนุนมีสอง ดูด้านหน้าหนุนนู่นนู่นมันมีถ้ำหนุน อยู่กับไอ้เท่าเนี่ยนะไอ้แกเนี่ย อยู่ไหนวะ ไปไปไปดิ ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาไหมอยากเจออะไรร้ายๆ เทียนไขกันไกลหรือตะไบ สายบ้าอะไรนี้ทางขวา มันกลายเป็นมนุษย์หินฟินสโตนไปแล้ว อ๋อ มันเป็นรูปปั้นเฉยๆอย่าไปมองเลย เฮ้ย ใครกินอะไรวะ อย่าไปมองมันเลยแหละ ไอ้อ่านเงียบจังเลยพูดหน่อย อุ้ย อุ้ย <laughs> เฮ้ยไปไปไปเถอะ อุ้ย มันมาตอนไหนวะ เฮ้ยหรือว่ารูปปั้นมันวาร์ปวะ โอ้โห เฮ้ยรูปปั้นหลายตัวเลยอะ เอาไปดิ อาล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 าโลอีโลเลอีโลเล เฮ้ยไปไปทีละคน มาแล้วไอ้สัตว์ ขอโทษนะครับขอโทษคำหยาบ ไปดิ ไอตัวนี้ขยับไหมเนี่ย มันมีเยอะจังวะ แล้วแม่งมืดด้วย ด้านหน้าน่าจะไม่มีแล้วแหละ น่าจะมีแต่ผีอะ <laughs> น่าจะมีแต่ผีไม่มีหินละ เฮ้ยนี่ไงซีซาซาโศก เปิดดิ อุ้ย ไม่แน่มันเปิดละ ใครดำ กิ้วนำ มันมีเสียงอย่างงี้ต้องมีผีแน่นอนเขาว่า วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ วิ่งไปเลย โอเครอด ขึ้นมาทำไมวะด้านบน ไม่มีไม่มี ไม่มีคนเดียวเลย เออไม่อ๋อถ้ามันหยิบเทียนไขได้มันน่าจะแบบเดินไปเลยอะ เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันเอาไปย่างใครวะ เอาไปย่างอูด เฮ้ยเฮ้ยลงไปไหม ไม่ลองไม่รู้อ่ะ แล้วมึงดูมามันให้ลงไหมล่ะถ้าแกดูมามันให้ลงไหม ไม่เหลือ แกลงก่อนเหรอแกเปิดเลย เมื่อกี้มันเปิดแล้วว่ะ ไม่เชื่อไอ้กิ้วไอ้กิ้วมันหลอกเรา เออ ไปอื่น อู้ยตกใจ เขาว่าอยู่แต่ในบ้านไหม น่าจะปลอดภัยนะ ลองเปิดดูดิ เปิดเอฟเฟกต์ เฮ้ย ต้องปรับเอฟเฟกต์ลดลงเว้ย ดูดิแม่งสว่างจ้าเลย เอฟเฟกต์ลดลง นั่งแดกถอนไม้เนี่ย <laughs> ดาบพิฆาตมวย เฮ้ยไอ้กันใครมองแกด้านหลังในหน้ากระจกหน้าต่าง มันจับแขนแก ใครกอดหลังแกไอ้กัน นูบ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  นูบแมงมุม ไอ้กิ้วตายแล้วเนี่ยดูจากทรง ก็มึงบอกว่ามึงจะไปหาเองไง อุ้ย ไปเถอะไปเถอะ ไปเร็วๆ ไปหาหมี เอ้ยไม่ใช่ หากุญแจ จะไปไหนล่ะ จะลงไปทำอะไร ลงไปดูอะไร ฮะ ใส่หัวแล้วใส่หัว มาเดี๋ยวเขาเป็นผู้รอดชีวิตลงไปกับไอ้กันแล้วกัน เออ มาดิ มันมีสองทางว่ะ ต้องมีทางไหนสักทางที่ตันอะ เฮ้ยเจอประตู มันน่าจะต้องการกุญแจอะเออ นั่นแน่ การกุญแจ ลองไปอีกทางไหม ไม่ไปดีกว่า เออลองไปอีกทางก็ไปเว้ย มืดจัดเลย ใครจะกล้าเข้าไปวะ มันส่องไปยังไงวะ เดี๋ยวมันก็โดน ตัน แล้วคุณเจมันจะอยู่ไหน อยู่กับไอ้แก่นั่นหรือเปล่า มันมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านนะตรงนั้นอะ กูต่อ EP 2อะเนี่ย ดูคัชชา ไม่เป็นไร มันตันแค่15มันจะมีรูปปั้นขยับนะ มันจะมีรูปปั้นขยับ มันจะมีรูปปั้นขยับ ใครจะไปวะ เขาไม่เห็นแกแล้วกิ้วแตง เออ เฮ้ย ไม่กูเผลอปิด ชิบหายแล้ว อ๋อ ไหนวะ ไหนว่าแตงมาใหม่ดิ ปุย ไหนวะไม่เห็น ไม่เห็น ทำไมเสียงมันดับดับเปิดเปิดวะ เดี๋ยวค่อยๆเดิน ขยับแน่นอน อะไร ไอ้หนูไอ้เบคอนแฮร์เดี๋ยวตบ เฮ้ย มันขยับ อุ้ย ลองไปจุ๊บมันดิ โอ้ยเรียบร้อยกิ้วแตก กลับเลยครับรออะไรอ่ะ ที่หายละไกลเลยอ่ะ ตายทำไมวะ มันตายไม่ได้ ต้องโดนผีหลอกอย่างเดียว เออว่ะ เออใช่ใช่กุญแจมันน่าจะอยู่หมู่บ้านนั่นแหละ หลับตา เกิดไหนวะ อ๋อ หมู่บ้านนี่ หลับตาชนมันเลย หลับตาชนมัน รีบหากุญแจดิ คนหากุญแจตามหมู่บ้านอะ บ้านไหนวะ บ้านไอ้แก่นี่เหรอ มันเราก็เคยเข้าไปแล้วนะ อู้มันลึกอยู่วะ ชั้นสอง เฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจ ด้านบนด้านบน โอ้คลิปนี้10 นาทีละเร็วโพดนี่ไงกุญแจไม่เห็นจริงดิ นี่ไง เนี่ยตรงเท้ามึงเนี่ย ที่มาแล้วคลิปนี้จะ10 นาทีละ11แล้วว่ะ11แล้วเร็วๆรีบทำ ต่อ EP 2นะเนี่ยอุตส่าห์ต่อ EP 2ปิดไม่ปิดไม่ปิดกูไม่ปิด เร็วๆรีบทำดิ คือถ้าเล่นอันนี้จบคือเกมจบเลยใช่ไหม โอ้โห งั้นต้องต่อหลาย EP แล้วแหละ <laughs> ไอ้นี่ขยับใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ <laughs> พอดีลุงชมพู่ค่ะลุงบนอะ เนี่ยไอตัวนี้แหละขยับเขาจำได้ ไอตัวนี้แหละขยับ ใช่ไหมวะไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้แหละขยับเขาจำได้เนี่ย นี่ตัวนี้แหละนี่เดินไปดูดิ นี่ไงกูบอกแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันขยับได้กี่ตัวละ ตัวนี้ขยับไหมวะ ไม่เหลือ ไอการลองไว้ทดลองดิ เออขึ้นลาหมดแล้วมัน ต้องมีต่อ EP 3แน่นอนเลยอะ ตายจริงเหรอ ไปก่อนแล้ว คลิปนี้จะ15 นาทีแล้วว่ะเดี๋ยวต่อ EP 3นะ เออใช่ใช่ใช่ รออยู่นั่นก่อนก็ได้ แล้วเขาไปเปิดประตูก่อน เดี๋ยวไปเปิดประตูให้นะเด็กๆ เออต่อ EP 3แล้ว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะต่อ EP 3เด้อ